อย่าลืมนะครับมีอะไรใดเรียกใช้เวลาพัฒนา
วงโยธวาทิตจากโรงเรียนเทศบาลท่าอิฐนะครับ จะนำขบวนศิลปวัฒนธรรมของอำเภอพิชัย และขบวนศิลปวัฒนธรรมของอำเภอลับแลครับ
อำเภอพิชัยนะคะ นำโดยท่านนายอำเภอฤทธิชัยบุญสุวรรณนะคะ ถิ่นบ้านเกิดพระยาพิชัยไส้กรอกใหญ่รสเด็ด แกงเผ็ดหอยขมเรื่นรมดนตรีมังคละหลวงพ่อโตพระคู่บ้านค่ะ ท่านนายอำเภอนิธิชัยบุญสุวรรณนะคะนายอำเภอพิชัยค่ะ
สำหรับ
สำหรับพิชัยนี้จะมีงานหลวงพ่อโตนะคะต่อจากพระแท่นนะคะ
ธีมขบวนของอำเภอพิชัยนะคะในปีนี้มาในธีมของรักชาติไทยใส่ใจโลกค่ะ นะคะชุดขบวนที่1พิชัยเมืองเก่าเล่าขานตำนานประวัติศาสตร์ ลูกหลานร้อยใจเป็นหนึ่งเดียวท่องเที่ยวสุขใจค่ะ
สำหรับ อำเภอพิชัยนะคะวันนี้
ชุดลำเทพพระเผือกค่ะ
ดนตรีมังคระนะคะเป็นดนตรีพื้นบ้านของอำเภอพิชัยที่มีเสียงดังมาก อันนี้เป็นเลื่อนลมดนตรีมังคระนะคะศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านมังคระนะคะซึ่งเป็นดนตรีของอำเภอพิชัย มีเอกลักษณ์ทางศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านประกอบด้วยกลองมังคระ นะที่เป็นเครื่องดนตรีตัวหลักมีเสียงไพเราะนะคะ ต่อไปจะเป็น ชุดลำกลองยาวนะคะ เมืองพิชัย โดย โรงเรียนพิชัยนะคะ ผู้แสดงจำนวน 35 คน
เสียงกลองยาวขับกล่อม พร้อมจังหวะ มาเถิดนะคนดีอย่าหนี หาย รวมสืบสานงานศิลป์ แผ่นดินไทย จะลงไว้ให้โลกเรือ ระเบิดชา เป่าปีตีกลองของโมงกลองยาวหนุ่มๆสาวๆตีกลองเทิงบอง เทิงบองนั่นคือกลองยาวกลองยาวของเราชาวไทยสำราญบรรใจด้วยเสียงกลองยาวพวกเราชาวไทยแห่ชัยกลองยาวจะแห่กฐินไปถิ่นใดๆบวชนาคราใดสนุกสนานโบราณเขาใช้กลองยาวใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยเอาว่าเอาเว้ยลูกเขยกลองยาวตะละลา ต้อนไว้ต้อนไว้
เอาไปบ้านเรา
เอาไปหุงข้าว
ให้แม่เรากิน
พ่อเรากิน
แม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่ให้ปู่เรากินดิบดิบสุกสุกขยุ่มลงดินตะละลา
ดิบดิบสุกสุกขยุมลงดินตะละลา
เฮ้ย ก็เป็นการลำกองยาวของอำเภอพิชัยนะคะ
อ้าวหุยฮาโหย
กองยาวพื้นบ้านค่ะ
รำกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่รำรำหรือรำแม่รำมหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ๋ยเอ๋ยชัดชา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 มหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ๋ยชัดชาชัดชาชัดชา ชัดชาชัดชาชัดชาหน่อยแน่แม่ทั้งรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ยใกล้เข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนรำหนุ่มหล่อก็เชิญมาเล่นเนื้อเย็นก็เชิญมารำมองมาในตาหวานฉ่ำมองมาในตาหวานฉ่ำมามารำกับพี่นี่เอ่ยใกล้เข้าไปอีกนิด
อาละว่า
ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนรำหนุ่มหล่อก็เชิญมาเล่นเนื้อเย็นก็เชิญมารำมองมาในตาหวานฉ่ำมองมาในตาหวานฉ่ำมามารำกับพี่นี่เอ่ย
ตาหวานฉ่ำ ก็เป็นการต่อกองนะคะ
เอาหุยฮาโหย
จากนักเรียนโรงเรียนพิชัย
รวมใจไมตรีกันเถิดพี่น้องไทยรวมจิตกันไว้ชาติไทยจะรุ่งเรืองชาติประเทืองด้วยสามัคคี รวมชีวิตกันเป็นพลัง นอตทิ้งน้องน้อยช้าช้านอตทิ้งน้องน้อย นอตทิ้งน้องน้อยช้าช้านอตทิ้งน้องน้อยรวมใจไมตรีกันเถิดพี่น้องไทยรวมจิตกันไว้ ชาติไทยจะรุ่งเรืองชาติประเทืองด้วยสามัคคี รวมชีวิตกันเป็นพลัง นอทิ้งน้องน้อยชาชานอทิ้งน้องน้อย ทิ้งน้องน้อยชาชานอทิ้งน้องน้อย
แต่ต่อกรไปสองชั้นนะคะ น้องๆจากโรงเรียนพิชัย ค่ะ ชาติศาสตร์กษัตริย์
ใครจะรักใครฉันรักเมืองไทยของฉันคนเดียวใครอยากเข้ามาของเกี่ยวใครอยากเข้ามาของเกี่ยวรักเดียวใจเดียวฉันรักเมืองไทย
ม่วนเส้นโฮเทลจังหวัดพริ้วกลองยาว
ฉันรักพระเจ้าอยู่หัวฉันรักพระราชินีฉันรักพื้นปฐพีเมืองไทยมีอู่ข้าวอู่น้ำใครจะรักใครฉันรักเมืองไทยของฉันจงจำใครอยากเข้ามาเหยียบย่ำใครอยากเข้ามาเหยียบย่ำให้ไม่ใจดำถ้าท่านมาดี
ใครจะรักใครฉันรักเมืองไทยของฉันคนเดียวใครอยากเข้ามาของเกี่ยว
ใครอยากเข้ามาของเกี่ยว
รักเดียวใจเดียวฉันรักเมืองไทยฉันรักพระเจ้าอยู่หัวฉันรักพระราชินีฉันรักพื้นปฐพีเมืองไทยมีอู่ข้าวอู่น้ำใครจะรักใครฉันรักเมืองไทยของฉันจงจำใครอยากเข้ามาเหยียบย่ำใครอยากเข้ามาเหยียบย่ำไทยไม่ใจดำหากท่านมาดี
จะเป็นกลองยาวพื้นบ้านนะคะของอำเภอพิชัย นำโดยท่านอำเภอนิธิชัยบุญสุวรรณ การแสดงของน้องๆจากโรงเรียนพิชัย
จากกันแล้วระนาฉันขอลาไปก่อนจำใจจะต้องจากจรอย่าวอนเราร้อนหรือไทยหากแม้นมีความดีโอกาสมีมาสนุกกันใหม่ ขอวอนองค์พระนารายณ์จงให้มีความสุขเอ่ยจากกันแล้วระนา ฉันขอลาไปก่อนจำใจจะต้องจากจรอย่าวอนเราร้อนหรือไทยหากแม้นเรามีความดีโอกาสนี้มาสนุกกันใหม่ ขอวอนองค์พระนารายณ์
กองยาวพื้นบ้านจากโรงเรียนพิชัย
มีความสุข
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ค่ะ นี่นะคะเด็ก ลูกหลานท่านพ่อพระยาพิชัย ค่ะสมกับเป็นลูกพระยาพิชัยจริงๆ ขอแบกกองต่อ สมกับเป็นลูกพระยาพิชัยจริงๆนะ คนพิชัยฟังแล้วมีความสุข
เรามาดู
ติดตามชมการแสดงวงกลองยาวพื้นบ้านเมืองพิชัยไปแล้วนะคะขบวนต่อไปนะคะเรามาชมขบวนรถบุพชาติอำเภอพิชัยในนามว่ามยุราศรีสิริกิติ์ ขบวนต่อไปนี้มันขบวนรถมยุรานกยูงอันสวยงามอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามความอ่อนช้อยและความงดงามของผืนแผ่นดินมยุราแปลว่านกยูงสื่อถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์เช่น ความสง่างามความงดงามความอ่อนช้อยมีเสน่ห์และความสูงส่ง ศรีสิริกิติ์เป็นการเทิดพระเกียรติเพื่อสรรเสริญพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม